ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้กันมิเช่นเคยนะครับผมวันนี้มา AFK Journey กันต่อนะครับ วันนี้มี topic มาแชร์เพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาแชร์เทคนิคกันต่อเลย เทคนิคในเรื่องของวันนี้จะมาจัดอันดับ tier list ตัวละครที่ควรจะปั้นสำหรับ PVP End Game เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือผ่านมา สอง เดือนแล้วค่อนข้าง End Game แล้วแล้วก็ตอนนี้อัปเดตกันนิดนึงนะครับ ยังติด top หนึ่งอยู่นะครับสำหรับ Arena นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ว่า tier list ที่เห็นมาแล้วก็ลองมาด้วยตัวเองเนี่ยที่ติดอันดับ top หนึ่งแล้วก็ top top ทั้งหลายเนี่ยตัวละครเป็นยังไงใช้ตัวไหนดีนะครับมาก่อนอื่นเลยนะ เอ เอฟ เค นะครับก่อนเข้าเรื่องกันนะครับก็ LDPlayer เช่นเคยนะครับผมโปรแกรมจำลองการเล่นเกมบน พี ซี นะครับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองในการเล่นบน พี ซี ก็จัดได้นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเล่นเกมมือถือบน พี ซี นั่นเองไม่ว่าจะเป็นเกมใดๆก็ตามที่เล่นในมือถือมือถือ หรือ AFK Journey ก็สามารถเล่นได้บน LDPlayer เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่สนใจกำลังมองหาโปรแกรมอยู่หรืออยากเล่นบน พี ซี เนี่ย ก็โหลด LDPlayer มาเล่นได้เลยนะครับ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดโหลดได้เลยครับผม มา มาจัด tier list กันครับ เดี๋ยววันนี้เข้าเรื่องเลยละกันเร็วๆเนาะแต่ว่ามาแชร์กันก่อนนะครับว่า Arena นะโคตรเท่โคตรภาคภูมิใจนะอย่างที่บอกกันไปในคลิปก่อนหน้าเลยนะครับเทคนิคเรื่องการเติมเงินเรื่องอะไรอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ว่าทำยังไงให้ติด top หนึ่งเทคนิคมีอะไรบ้าง การเติมเงินน้อยกว่าสุลต่านที่เติม สามสี่ แสน แต่ว่าสามารถชนะได้ทำอย่างไรนะครับ ลองไปดูคลิปที่แล้วก็ได้เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปเช่นกัน มาวันนี้มาดู tier list กันเลยนะครับผมก็ tier list เนี่ยมาดูกันนี่ tier list นะครับจัดไปแล้วเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมากันทั้งหมด สี่ tier สามอันแรกคือเหมือนเดิมนะ ดีเยี่ยมติดอันดับหนึ่งแล้วก็เฉพาะกิจ อันที่สี่เราพูดถึงอันที่สี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับอันที่สี่ก็คือเป็นตัวเครื่องหมายอะไรเอ่ย นั่นก็คือเบเรียลนั่นเองนะไอเบเรียลเนี่ย ตอนนี้นะครับ ถ้าเซิร์ฟผมแล้วก็เซิร์ฟที่เป็น district ที่เป็นเขตผมเนี่ย คือต้องบอกในก่อนนี้กันนะ อ่า พูดก่อนเลยว่า Tier list ตรงนี้นะครับเป็นเฉพาะ tier list ตัวละครที่ใช้ดีในการ PVP ในการลง arena Supreme Arena สามทีม arena หนึ่งทีม เท่านั้นไม่ได้เป็นตัวละครที่บอกว่าใช้ผ่านด่านใช้ตีบอส ช่องผมจะทำคอนเทนต์แยกให้ในแต่ละเรื่อง สมมติว่าคุณอยากปั้นตัวละคร PVP คุณก็ดูคลิปนี้ คุณอยากปั้นตัวละครใช้ด้านผ่านด่านก็ไปดูคลิปที่ผมลงไปแล้ว อยากปั้นตัวละครที่ใช้ในการตีตีบอสติด top ก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำลงให้ในอนาคต ดังนั้นจะทำแยกไว้ให้นะครับ อย่าสับสนนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ tier list ตัวละครในแบบที่ต้องปั้นที่แบบดีทุกอย่าง ผมแยกเรื่อง อันนี้คือตัวละครที่ดีในเรื่องของการสู้ arena หนึ่งทีมหรือ Supreme Arena สามทีมนะครับ ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีคนเข้าใจผิดนะฮะอันนี้ไม่ไม่ว่ากันเพราะว่าเข้าใจมันเข้าใจผิดได้ และ tier list นี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเช่นเคยไม่ได้บอกว่าอะไรถูกอะไรผิด ไม่ได้บอกให้ทำตามร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถดูหลาย ๆ แหล่งข้อมูลได้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่กับตัวเองเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมติด top หนึ่งใน arena แล้วก็ top สามใน Supreme Arena นะครับแล้วก็ติด top มาเรื่อย ๆ ใช้มาตลอด แล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลจาก top top ในเซิร์ฟที่เขาใช้กันนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น tier list จากเว็บต่างๆ เว็บต่างชาตินะครับเว็บ Analytica เว็บ พี พี อะไรสักอย่างอย่างหนึ่งมันมีเว็บอยู่แล้วนะครับ ดูได้แต่ว่าอันนั้นเป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งคือเราต้องลองเองด้วย ซึ่งนี้ผมลองมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ดู top เซิร์ฟมาให้แล้วด้วยนะเพราะว่าถ้าพูด top เนี่ยเขาจะเห็นกันว่า top top เขาใช้ตัวอะไรบ้าง ถ้าเกิดคุณอยู่อันดับพันคุณอาจจะยังไม่เห็นทีม top ได้ อยู่อันดับร้อยอาจจะยังไม่เห็นทีมอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยทีม top เขาก็จะเห็นกันว่าแต่ละคนใช้อะไรวันนี้จึงมาแชร์ให้นะครับ จัดมาให้ละ มาเข้าเรื่องเลยอย่างที่บอกไปนะครับ tier list สีฟ้านี่คือเป็นตัวบีเรียลที่ต้องบอกว่าอะไรเอ่ย เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ต้องบอกว่าเป็นตัว PVP เป็นสาย assassin สายสายนะเขาเรียกว่าสาย thief สายจำไม่ได้แล้วอะสายมีดอะสาย assassin อะ PVP นะครับ แต่ว่าในเขตผมและในเซิร์ฟผมไม่มีใครใช้เลยครับ แปลกใจมาก เออไม่แปลกใจเลย เพราะว่าต้องบอกว่าแสงมืดนะ ทุกคนดูด้านบน มีตั้ง หก ตัวนะครับ ที่ดีและใช้งานได้ดีจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย top เซิร์ฟหลาย ๆ ท่านแทบจะทุกคนเลยทุกคนในเซิร์ฟผมในเขตผมเลยแล้วกันนะ ไม่มีใครปั้นบีเรียลเลยครับ เออ เอาเป็นว่าเอาเป็นตัวสุดท้ายนะบีเรียลเนี่ย ถ้าไม่ได้รักจริงหรือว่าเล่นเพื่อความสนุกสะสมตัวละครอยากไต่อันดับก็เอาไว้ตัวสุดท้ายนะครับ priority ตัวสุดท้ายเลย ไว้รวยจริงๆ หรือว่าตัวอื่นเต็มจริงก็ค่อยๆปั้น <laughs> ซึ่งผมแม่งก็เต็มนานมากนะ ชาตินี้ผมคงจะไม่ได้ปั้นบีเรียลแน่เลยดูทรงแล้ว นอกจากมันจะ buff แล้วมันจะโหดขึ้นก็เอาไว้ท้าย มา tier list ดีเยี่ยมนะครับ เรามาเริ่มกันที่แสงมืดกันก่อนเช่นเคย นำทีมโดยท่านแม่สกาลิต้า The Best และ The Queen Queen of PvP นะครับ ก็คือแม่สกาลิต้า ตามมาด้วย King of Arena Presto นะครับสองตัวนี้ King กับ Queen ไปด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวมีลุงกับหลานมาด้วย <laughs> อันนี้พ่อกับแม่ไปก่อน ถัดมาคือลุงและหลานครับ ลุงและลูกแล้วกันเนาะ ลูกนะ อ่านลูกนะ อันนี้ตัวลูก อันนี้พ่อกับแม่มาละ ลูกเดลเนลและลุงดันลิงตัวใหม่ อ่า มา ทีนี้เนี่ย ถ้าถามผมนะว่าสี่ตัวนี้เนี่ย เอาตัวไหนก่อนดีครับพี่ ผมแนะนำเลยนะ สกาก่อน และตามด้วยเฟสโซนะครับสองตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าคุณจะดัน PVP จัด สอง ตัวนี้ให้สุดก่อน ถ้าจะดัน PVP เพราะว่าเก่งชิบหายแล้วก็ดีมาก และในแสงมืดตอนนี้นะครับ ถ้าถามผมอีกนะ ก็คือเฟสโซใช้งานได้ดีสุดๆ ถ้าจะเลือกตัวแรกเลือกเฟสโซก่อน แต่ว่าอย่าลืมนะ เรื่องตีบอสก็ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะต้องปั้นไลเนียถึง M บวกไหมนะครับ ก็ทยอยปั้นได้ระยะยาวต้องใช้เหมือนกันนะครับไลเนีย ส่วนซินแบทเออเดี๋ยวซินแบทมาเดี๋ยวมาดูกันใน PVP วันวันที่ สี่ วันนี้วันที่ สาม นะครับ ทุกคนเห็นไหมผมอัดไว้ให้อัดล่วงหน้าเนาะเพราะว่างานยุ่งเดี๋ยวทำไม่ทัน <laughs> อ่ะท่านแม่นี่คือ queen อย่างที่บอกเลยเพราะว่าเก่ง PVP มากคือ ข้อดีท่านแม่เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังข้อสั้นๆก็คือสามารถสร้างโล่ได้แล้วก็ถ้าท่านแม่ลงมาหวดได้เมื่อไหร่ ulti ทุบได้เมื่อไหร่เนี่ยโอกาสชนะจะสูงมาก ดังนั้นก็คือต้องมีแท้งที่ดีสักตัวหนึ่งนะ ในการที่จะให้ท่านแม่ buff แล้วก็ลงมาหวดได้ดีเฟสโตนี่คือเป็นแทงที่ดีจัดๆนะครับ มีร่างแยกแล้วก็ skill แรงด้วย ถึกจัดๆถึกที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ ดังนั้นก็คือไปเลยพ่อแม่ ลูกนะครับ ลูกเดลเนลนี่คือต้องบอกว่าเป็นตัว King P เป็นเป็น PVP Prince แล้วกันนะ Prince of PVP นะครับ เป็นตัวลูก <laughs> ที่มีเงื่อนไขในการใช้งานค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ปั้น สอง ตัวนี้สุดก่อน สุดแบบสุดเลยนะ ไม่ใช่ว่าแค่ Supreme อะเอา Supreme Plus ไปเลยแล้วค่อยมาปั้นเดลเนลถ้าไม่จำเป็นเพราะว่าเดลเนลมันเป็นตำแหน่ง ดี พี เอส ซึ่งใช้เมแทนได้นะครับ ใช้เมแทนได้ ซึ่งตอนนี้นะตอนที่ผมติด top หนึ่งอยู่เนี่ย ผมจะบอกเลยว่าติด top หนึ่งอยู่ตอนนี้นะผมไม่ได้ใช้เดลเนลเลย ยังเดลเนลผมยังเป็นเด็กอยู่เลย เป็น baby อยู่เลยเห็นไหม
Did someone call for me?
เดลเนลเป็น baby อยู่นะ
Is there a feast?
นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครปั้นไปแล้วก็คือใช้ได้ แต่ถ้ายังไม่ได้ปั้น สามารถหยุดก่อนได้ ถ้าจะดัน PVP ไปดันสองตัวนี้ก่อนได้เลย การันตีและเห็นผลได้เลยในที่ผมทำมาคือผมก็มีทีมที่ไม่ได้ใช้เดลเนลเลย และสามารถชนะทีมเดลเนลได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันทีหนึ่งเนาะนี่ที่ดับหนึ่งมันตีที่ดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเขามีเดลเนลนะครับที่เป็นกรอบทอง ทีมผมเป็นกรอบม่วงทั้งหมดเลยเป็นพลากรหนึ่งพลากรสองแพ้พลากรหนึ่งได้เลยนะครับ ถึงแม้จะมีเดลเนลดังนั้นเนี่ยเดลเนลนะครับ อย่างที่บอกก็คือไม่ได้จำเป็นมากแต่ถ้าปั้นแล้วใช้ได้ เก่งจริง เงื่อนไขคือต้อง buff เดลเนลเยอะ buff ต้องค่อนข้างครบ แล้วก็เดลเนลต้องได้ออก ulti ถ้าเดลเนลคุณตายเร็วเมื่อไหร่ยังไม่ทันออก ulti เนี่ยง่อยเลยนะโอกาสเงื่อนไขในการใช้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าได้ออก ulti เมื่อไหร่นะครับ โอกาสชนะจะสูงมากๆ เพราะมันจะบินแล้วก็ปาหอกลงพื้นซึ่งแรงมากแล้วเป็น damage หมู่ด้วยนะ แต่ว่าก็ยังแปลกใจอีกเพราะว่ามันมีตาหนึ่งที่ผมเสือกชนะถ้าใครดูคลิปที่แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งที่เดลเนลมัน ulti ได้แต่ผมชนะเฉยนะ แปลกใจมากเดี๋ยวให้ดูกัน เผื่อมีคนที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับ ขออนุญาต นี่เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้เป็นตาที่เดลเนลฝั่งศัตรูนี่คือเดลเนลฝั่งศัตรูนะครับ สามารถปล่อย ulti ได้ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวกอให้ ปล่อย ulti ได้แต่ผมยังชนะอยู่งงมากเลย อ่านี่เห็นไหมเดลเนลบินขึ้น ulti แล้วครับ แต่เขายังแพ้นะอันนี้คือแปลกใจอันนี้คือแปลกใจจริงไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าการที่เดลเนลบิน ulti ได้เนี่ยโกงมากนะ มันแรงแล้วก็เดลเนลมันเป็นอมตะในช่วงที่มันบินเลยครับ แต่ว่าที่ผมยังชนะได้อยู่นี่คือแปลกใจเลย ดังนั้นนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับก็คือเก่งจริง แต่ว่าเงื่อนไขเยอะใช้งานยากถ้าตายเร็วจบเลยแล้วถ้า ulti ได้คือมีโอกาสชนะ แต่ว่าไม่ได้การันตีว่า ulti เราจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นนะครับเนี่ย ผมชนะเฉย ที่ผมฝั่งโน้น อ่ะ มาต่อ ถัดมานะครับ ตัวธรรมดากันบ้างตัวธรรมดาเนี่ยก็คือ ทีมเขียวต้องบอกว่าทีมเขียวนี่ดีจัดจัดใน พี วี พี เลย นะครับ ไอเอานี้เอ้ยไม่ไม่ไม่จริงๆเชเคียเมื่อก่อนเนี่ยเชเคียมันดีมาก เชเคียมันดีมากเมื่อก่อนอะแต่ว่าเชเคียเขาเพิ่ง nerf nerf ใน พี วี พี ถ้าจำไม่ทำไม่ผิดล่าสุดนะจำไม่ได้ว่ามัน nerf arena หรือ nerf เฉพาะ Supreme Arena ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าใน Supreme Arena เนี่ย arena สามทีมเนี่ยโดน nerf ชัวร์ๆแต่ว่า arena ธรรมดามันโดนจำไม่ได้เหมือนกันนะขออภัยด้วยขี้เกียจไปหาด้วยขออภัยจริงๆอ่าแต่ว่าทีมเขียวเนี่ยดีจริงก็คือนำโดยเมย์เมย์นี่ต้องดีแน่นอนนะครับเมย์นี่อย่าลืมนะปั้นให้สุดตัวแรกเลยนะ ตีบอส พี พี เด่นจัดๆใช้ผ่านด่านก็พอได้อยู่แต่ไม่ได้เด่นมากนะครับ เดเมียนเดเมียนเด่น พี พี มากนะครับเพราะว่า ซี ซี และ heal ในตัว และโกงมากเพราะว่าน้องออกนอกสนามถ้าน้องมันจะปล่อยรถของเล่นมารถของเล่นมาตายก็คือปล่อยได้ใหม่ถ้าเพื่อนๆยังอยู่ ดีจะจัดใน พี พี เลย และเลนย่านะครับเลนย่ากับนารานี่ไปด้วยกันเลยเป็นสองตัวใหม่ที่มา พี วี พี จ๋าๆเลย แต่ว่านาราไอเลนย่าเนี่ยสามารถตีบอสได้นะอย่าลืมเพื่อนๆถ้าใครยังไม่ได้ปั้นก็ปั้นได้นะครับไปกดใส่ wish list ได้เลยเพราะว่าตีบอสได้ด้วยเดี๋ยวมาดูใน tier list ตีบอสกันเด่นแน่นอน นะเพราะว่าตีบอสเอาส่วนได้ตีบอสไอหมาป่าได้นะครับ ดีและ พี วี พี เด่นมาก พี วี พี สามทีมเนี่ยนาราคือเด่นจัดจัด จัดจัดเลยเพราะว่าต้องใช้เลยนะครับสามทีมเนี่ยนาราไอเลนย่าต้องมีเลยเพราะว่ามันเก่งมากเป็น ดี พี เอส รองจากเมย์เลยนะ คือเมย์เป็น ดี พี เอส รองอันดับหนึ่งเลนย่าเป็น ดี พี เอส อันดับสองนั่นเองถ้าไม่ได้เทียบตัวเดลเนลแล้วกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องมีเลยถ้าจะดัน พี วี พี สามทีมแต่ทีมเดียวไม่เป็นไรใช้ใช้เมย์ได้และนารานารานะครับเป็นตัวที่ใช้ในทีมลุกได้ดีมากๆปัจจุบันเนี่ยผมติด top หนึ่งมาก็คือใช้นาราในทีมลุกแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเพราะมีทีมอื่นด้วยที่ว่าใช้นาราแล้วดึงมาอาจจะไม่ work แต่นาราเงื่อนไขใช้ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าตายง่าย ทีมต้องต้องคุ้มกันนาราให้อยู่และก็นาราต้องได้ตีถ้านาราไม่ได้ตีลงสนามสองวิตายก็คือ <laughs> ง่อย นะครับแต่ว่าโหดจริงในการดึงมาแล้ว stun แล้วก็ ulti ดีด้วย ถัดไปก็คือทีม ซี ซี เช่นเคยนะครับนำโดยเอรอน ปู่ต้นไม้และพ่อเวทของเราใช้งานได้ดีอยู่ในปัจจุบันนะครับวันที่สามตุลานี้ใช้งานได้ดีอยู่ไปคู่กันเลยแต่ว่าเอรอนอย่าลืมนะต้องเป็น M บวกเท่านั้นถึงจะสามารถเริ่มเกมและรวบ ulti ได้หนึ่งทีทันที สองตัวนี้ก็คือต้องปั้นค่อนข้างสุดถึงจะใช้งานได้ถ้าไม่สุดจะยังใช้งานไม่ค่อยได้นะครับสามตัวนี้โดยเฉพาะเอรอนถ้าไม่ถึง M บวกใช้งานไม่ได้เลยและเอรอนเนี่ย โดนขัด ulti ได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าถ้าเอรอนมันปลดปลดในบวกมาเนี่ยมันจะ ulti หนึ่งทีเลยใช่ไหม เริ่มเกมมาถ้าเจอเมย์นะครับ เมย์จะขัด ulti เอรอนทันทีทำให้เสียเลยนะเกมเสียได้ทันที เพราะฉะนั้นเอรอนมันแก้ทางง่ายนะในปัจจุบันถ้าทีมที่มีเมย์แต่ว่าจะเคาน์เตอร์เมย์ได้เคาน์เตอร์เมย์ได้ก็คือนี่นะครับสองตัวนี้ เฉพาะกิจ ไบรอันและชื่ออะไรจำไม่ได้ละสาย heal ที่เป็นเกรฟบอลเพราะว่า สอง ตัวนี้เริ่มเกมมามันมี ulti เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดเราวาง สอง ตัวนี้ไว้ข้างหน้า เมย์สามารถขัด skill สอง ตัวนี้แทน แทนที่จะไปขัดเอรอนทำให้เอรอนสามารถรวบได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเท่าที่ผมลองมานะก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เทียบกับทีมอื่นที่ผมใช้ เพราะว่ามันถือว่าเสียสล็อตไปเลยหนึ่งสล็อตในการวาง สอง ตัวนี้ทำให้ทีมคุณต้องมี สอง ตัวนี้ถ้าคุณจะเล่นทีมเอรอนสล็อตเสียเลย ซึ่ง สอง ตัวนี้มันไม่ได้เก่งใน PVP ครับ มันแค่ทำหน้าที่ในการขัดทำหน้าที่ในการให้เมย์ขัด ulti และให้เอรอนปล่อย skill ซึ่งถ้าไปสู้กับทีมที่เขาเป็น top ๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้กันนะครับสองตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าเบื้องต้นน่ะทีมที่เขามีเอรอนเล่นกันด้วยเอรอนเนี่ยสามารถใช้ สอง ตัวนี้ได้ เพื่อไปแก้ทางนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะพูดแล้วนะ เดี๋ยวมันเยอะมันเหนื่อยอ่ะ <laughs> มัน มันเยอะมากโคโค่โคโค่นี่เป็นตัวที่ดีมากเอากลับมาที่เดิมแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าต้องบอกว่าโคโค่มันดีเฉพาะทีมที่เป็นทีมป้องกันหรือว่าทีมที่เน้นทีมถึก เพราะว่าโคโค่มันอ่ายื้อระยะเวลาได้นะครับ แล้วก็ป้องกันเพื่อนตายได้และ buff โจมตี buff haste ได้ นั่นเองไม่ได้ดีมากแต่ดีระดับหนึ่ง มาดีระดับหนึ่งเดี๋ยวเรามาต่อกันที่แสงมืดนะครับ แสงมืดระดับหนึ่งนำโดยทารีนทารีนเนี่ยมันตั้งแต่ซีซั่นใหม่มาเนี่ยทารีนมันพุ่งขึ้น และใน PVP ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เด่นเท่าตัวบนนะ ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครมีก็มาเล่น PVP ได้นะครับ แต่ว่าต้องเล่นกับทีม heal นี่คือเงื่อนไขของทารีนเลย ซึ่งทีม heal นั่นก็คือเฮวินและ heal ตัวนี้ สอง ตัวนี้ต้องมีกับทารีนถ้าจะเล่นทารีนเนาะเพราะไม่งั้นทารีนก็คือไม่ค่อยผงาดทารีนเงื่อนไขคือต้อง heal ให้เต็มแล้วก็ผงาดกลับมาเรื่อยๆผงาดกลับมาเรื่อยๆแล้วก็ heal เพื่อนนะครับเราต้องมีแทงด้วย ดังนั้นทารีนมันค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขในการเล่นเยอะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ปั้นทารีนเช่นกันนะครับ <laughs> ให้ดูอีกที ทารีนหุ้นขึ้นจริงอย่างที่บอกหลายๆคลิปตั้งแต่ดันทาดาแต่ผมก็ยังไม่ได้ปั้นนะ
What a beautiful day.
ไม่ต้องเพื่อนๆไม่ต้องนี่ นะ
Want to make it even better?
คือผมจะเตือนนิดนึงว่าพอมันมีข่าวมีกระแสมาว่าทารินหุ้นขึ้น
Leave it to me.
หรือว่ามีใครให้ข้อมูลว่าทารินหุ้นขึ้นหุ้นขึ้นเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆต้องรีบดันนะครับใจเย็น อย่างที่บอกไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านด่าน PVP ตีบอสเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ใช้ทารินก็คือยังติด top ได้อยู่นะครับ ใช้ตัวอื่นได้ ต้องอ่าคำนึงดีๆกันนิดนึงแล้วกันเนาะถ้าจะปั้นเนี่ยเพราะว่าแสงมืดมันค่อนข้างเยอะ ถ้าส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าให้ดันเฟสโตก่อนเหมือนเดิมนะครับ ทารินไม่ได้ว้าวขนาดนั้น ยังไม่ได้จำเป็นแล้วกันเนาะใช้ตัวแทนได้ในการตีบอสและ PVP อ่ะ มาแต่เฟสโตเนี่ยมันยังหาตัวแทนยากไงอย่างเช่น PVP Tank ที่มันดีๆก็คือมีทอร์แรนอะไรเงี้ยเนาะก็แต่ยังไม่ได้มันยังไม่ได้เด่นเท่าเฟสโตแล้วกัน นะครับ ไลเนียไลเนียก็ใช้ได้ในทีมทีมรุกใช้ไลเนียได้ใช้คู่กับเลนย่าเลย ถ้าใครใช้เลนย่าเนาะที่เคยพูดไปในคลิปนาราเลยนะครับเลนย่ากับไลเนียใช้ทีมรุกได้ แต่ถ้าคุณมีนาราสามารถใช้แทน สอง ตัวนี้ได้เลยทันที นะครับใช้งานแทนได้เลย หรือใช้แทนในทีม สาม ก็ได้นะ arena สามทีมก็ใช้ใช้ไลเนียได้เลยเพราะมันต้องใช้ในการ swap หรือใช้ในการได้เปรียบ ไลเนียก็คือใช้งานได้ดีเลย ส่วนน้องน้องโรแวนต้องบอกว่าดีระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ดีมากแทบจะล้างลังเลย เพราะว่าเอาไปเล่นคู่กับทีมที่เป็นเอรอนได้ในการช่วยเร่ง ulti ทำให้เอรอนรวบได้มากขึ้น และก็ ซี ซี ได้มากขึ้น ถ้าใครใช้ถ้าใครใช้น้องไอ้นี่เนาะ โรแวนก็ให้เล่นกับทีม ซี ซี นะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับเทมิเซียแม่สาวเทมิเซียยังอยู่ที่เดิมนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราเคยทำกันไปเรื่อง tier list ของ พี วี พี ว่าเออผมเคยทำไปแล้วเนาะอันนี้จะเป็น tier list อัปเดตนะครับก็ใช้งานได้เพราะว่าเล่นทีม ซี ซี ได้เป็นแทงด้วยที่เป็นแทงที่ตายไวเหมือนกัน แต่ว่าก็ใช้ได้แล้วก็ ซี ซี ด้วย ถัดมาวาร่า วาร่าผมให้เป็นอันดับเอาใหม่นะขอย้ายวาร่าต้องเป็นดีเยี่ยมเลยเพราะว่า ถ้าเกิดว่า arena สามทีมนะครับวาร่าเนี่ยจะเป็น ดี พี เอส อันดับ สาม เลยนะ เป็นอันดับหนึ่ง เลนย่าอันดับสองวาร่าอันดับสาม สี่ค่อยตามมาด้วยนาราแล้วกัน ถ้าเทียบความแรงและ damage ไม่ได้พูดถึงเดลเนลนะ วาร่าเป็น damage ที่แรงมากและล้วงข้างหลังได้ดี arena สามทีมใช้งานดีมากครับ ถ้ามีนะต้องใช้เลยนะและต้องปั้นให้สุดขั้นระดับหนึ่งด้วย เนาะทีนี้ถัดมาทีมเหลือง ทีมเหลืองเชเคียอย่างที่บอกไปมันโดน nerf ไปเสียดายมาก แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ใน arena สามทีม arena ทีมเดียวอาจจะไม่ค่อยเด่นมาก แต่ต้องเล่นคู่กับทีมเหลืองและการเล่นคู่ ปกติแล้วเชเคียถ้าจะเล่นนะครับ ให้แนะนำให้เล่นคู่กับมิโคล่าและก็โคโค่เพื่อที่จะยื้อเวลาแล้วก็มิโคล่ามี buff buff ติดตีระเบิดตีแล้วก็ buff เลือด แนะนำให้เล่นคู่กัน สาม ตัวนี้ ถ้าจะใช้เชเคีย นะครับปูทัสก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เด่นมากเพราะว่ามีอมตะแล้วก็มี skill ดูด แต่ไม่มี stun นะครับ ถ้าตายแล้วก็คือตายเลย ดีแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น อ่าส่วนโอดี้โอดี้ใช้งานได้เลยนะใน PVP สาม ทีม แต่ถ้า PVP หนึ่ง ทีมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าโดนล้วงง่ายมากแล้วก็ตายง่ายมาก แต่ PVP สาม ทีมเนี่ยพอมันกระจายกระจายเยอะๆเนี่ยโอดี้เป็น ดี พี เอส ที่ยังพอใช้ได้อยู่ใน PVP สาม ทีมนะครับ แต่ไม่ได้เด่นมาก ฟอร์ลาเบล่า ฟอร์ลาเบล่านี่ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งเลย เพราะว่า arena ทีมเดียวก็ใช้ได้ สาม ทีมก็คือใช้ดี เพราะว่าเรียกลูกน้องได้และมี stun และลูกน้องมีโล่ด้วย แล้วก็คุณยายนะครับ คุณยายนี่ก็ดีเป็นแทงที่มี skill ผลัก นะครับ skill ผลัก ทำให้เสียโอกาสเสียจังหวะอะไรได้เล่นได้ ทอร์แลนก็คือดีเหมือนกัน เพราะว่าแทงเชื่อมจิตแล้วก็เกิดได้ ไอทอร์แลนนี่คือดีนะ เล่น สาม ทีมนี่คือจำเป็นระดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแทงดีเนี่ย ทอร์แลนก็คือใช้งานได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีม่วงที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าถ้าใน PVP สาม ทีมเนี่ย ใช้งานได้ดีเลย ถ้า PVP ทีมเดียวผมมองว่าไปใช้ตัวบนๆก่อน แต่ถ้าสามทีมนะ เออ คือจะบอกว่าถ้าทีมเดียวนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวบนๆก่อน arena ทีมเดียวแนะนำให้ใช้ตัวพวกดีเยี่ยมกันไปก่อน แต่พอสามทีมเนี่ยให้เลือกตามนี้ได้เลยว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยล้วงดี ถ้าเอาไปล้วงคู่กับวาร่านะ ตัวหลังหายไวมาก นะครับ หมดละประมาณนี้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเยอะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปเทคนิคในการขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถไปดูได้ในคลิปที่เราเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นกัน เพราะว่าในคลิปเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของเทคนิคในการไต่อันดับ พี วี พี เทคนิคในการเติมตังค์สามารถสู้สุลต่านได้อย่างที่บอกไปเลยนะคลิปที่แล้วก็คือบางเกมเนี่ยมันต้องเติมถึง ถ้าเติมไม่ถึงเติมแต่เติมไม่ถึงก็อาจจะไม่ติด top แต่เกมนี้ เติมแต่เติมไม่ถึงก็สามารถติด top หนึ่งได้นะครับ นี่คือเป็นผลให้เห็นแล้วกันเนาะว่าทำได้จริงนะครับ เห็นกับตากันไปเลย ก็ลองดูเทคนิคกันได้นะครับมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับมีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้แล้วก็แนะนำกันได้นะครับทุกคน ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบฝากติดตามต่อด้วยเดี๋ยวมาแนะนำเทคนิค tier list การตีบอสกันต่อเนื่องเลย นะครับ ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ